สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม อาร์มริมเลซูเปอร์ไบค์วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า KTM Duke สองร้อย นะครับผม คันนี้เป็นสีของค่ายเลย ส้มดำ เรามาชมรอบคันกันเลย คันนี้สวยคลิปเลยครับผม ยางหน้ายางหลังเหลือๆครับคันนี้ คันนี้ก็ เจ้าของเขาไม่ค่อยได้แต่งอะไรเลยเดิมๆเลยคันนี้ แต่ว่าได้เบรกเนี่ย ได้เบรกมาดีนะ เบรกเป็นของบายเบ้ ได้หน้าได้หลังเลยของบายเบ้ โซ่สเตอร์เหลือๆครับ ก่อนส่งมอบก็เดี๋ยวขัดโซ่ล้างอะไรให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่ง มา ชุดปลอกแฮนด์เนี่ยเป็นปลอกแฮนด์แต่งครับผม มือเบรกมือคลัตช์เดิม คันนี้การวางเครื่องกับโช้คเนี่ยสวยมากเลยหนึ่งสูบลูกโต ล้อส้มของ เค ที เอ็ม เลย มาเรามาดูเลขไมล์กันดีกว่าคันนี้ Ready to Race อันนี้เลขไมล์อยู่หมื่นห้านะครับผม เลขไมล์กำลังดีน้อยๆ อันนี้ก็คือขึ้น service ก็คืออีกแปดร้อยแปดสิบเก้าโล service มาเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง ตามสไตล์หนึ่งสูบลูกโตท่อเดิม คันเร่งติดมือมาก เป็นการตัดที่แบบ นึ่นนึ่นนึ่นเหมือนกลองอ่ะ เดี๋ยวให้ฟังอีกรอบนึง นี่ตัดได้เฟี้ยวมากเลยคันนี้ ก็รายละเอียดคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิป ใต้คลิปเลย ท่านใดสนใจติดต่อได้ทางเพจ RR Superbike หรือเซลล์ที่ขายอยู่ออนไลน์ได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ